วันที่ 29 เมษายน ของทุกปี เป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูรสิริวิบูลยราชกุมาร ทรงเป็นผู้นำทำกิจกรรมจิตอาสาและสืบสานต่อยอด แนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ที่เว็บไซต์ royaloffice.th ระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 เมษายน 2566 น้อมวาระทะ เจ้าฟ้าราชกุมาร ฉลองกาลมงคลเพริศประเสริฐสมัย ชนสรรเสริญเถกิงเกียรติก้องฟ้าไทย ร้อยดวงใจถวายชัยทรงพระเจริญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร ข้าราชการ สภาชิกสภาเทศบาล พนักงาน และประชาชนในพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่